สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนกนำเจริญค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้จะมาอ่านวิชาเหมือนสินค้าค่ะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อาชาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดและเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา ขอบคุณค่ะ